สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม DELTA Force อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไปเริ่มกันเลย มาฮ่าวันนี้เราก็อยู่ในด่านป่าครับเราไปป่าป้องกันที่มาพร้อมกับปืน AUG ไป หาที่ที่ป้องกันกัน ก่อนอื่นเดี๋ยววางจุดเกิดก่อน วางในเต็นท์นี่แหละ โอเค ไปครับ โอ้ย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 มาถึงโดนเหรอ เดี๋ยว โอ้นู่นน่ะเพียบเลยเฮ้ยโดนได้ไงวะเนี่ยเอ้ยโดนได้ไงวะเนี่ยโอ้นิ่งจัด AUG ตรงนู้นมีตัว โอเค แอบ มีคนมา ไปไหนจ้าสแกนเอ้ยสแกนว่ะธนู ดักมาหน่อย มีเสียงทางนี้เหรอ โอเค เฮ้ย หมอบสิวะ กดผิดปุ่มว้ายระเบิดระเบิดระเบิด ธนูปะล่ะ ไม่ต้องเข้า ระเบิดวะโอเคมีเพื่อนอยู่ ไปครับกลับที่เดิม มีตัวไกล
Smoke barrage ready.
ข้างนอก ดีลูกครับ สแกนหน่อย
Wait for my intel.
ดัก ตรงนี้เหรอ ยังไม่ต้องสแกนก็ได้เอ้ยยังไม่ต้องดักก็ได้ ทางนู้นว่ะ ตัวไกลตัวไกล นั่นแน่หลบทันเฮ้ย โอเค ดูไหม โอเค โอ้โหรถถังไอ้เหี้ยเอ้ยหมอครับ หมอ thank you ถอยก่อนถอยก่อน ควันควัน เฮ้ยอย่าหลบเดี๋ยวยิงไม่โดนดีลูกมีอีกมีอีก เฮ้ย มาไงเนี่ย มีไกลๆฝั่งนู้น เฮ้ยอย่าหลบดิยิงไม่โดนอย่าหลบเอ้ยชิบหายลูกหมดโอ้โหลูกหมดจริงหมดแบบหมดเลย ไปเติมกระสุน กระสุนตรงไหนวะ กระสุนอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ดูครับ เฮ้ยติดอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยติดเหรอเมื่อกี้ เอาช่างมันไปต่อ โอ้ย ธนูไปได้โอ้ยหลบแล้วแต่ไม่พ้น เอามีคนโดนธนูหน่อยๆนะ อย่างน้อยก็เอ้ยหมอขอบคุณครับ thank you เลย
Thanks, I feel better now.
โอ้โหแฟดอีกไอ้เหี้ยเอ้ยหลบก่อน รอก่อน นี่โอเคหาย หมอไม่เห็นเลยวะมันจะแฟด ตรงนี้มาใช่ไหมมาจะเอาใช่ไหม โอ้ยธนูใครวะ โอ้ย หลบก่อน ระเบิด เด้งหน่อย อะไร ธนูปะล่ะ ธนูปะล่ะโอ้ยแฟดแอบครับ สแกนสักที
Where are they hiding?
เอ้ยไม่น่าห้าวเลยกู ทางมีอีกนะ เฮ้ยไปดูทางเดิม มีไหมเฮ้ย โอเค ไอหมอนี่ตายสักที ใครวะที่อยู่ไกลๆ เฮ้ยมีอีก รีดูก่อน ระเบิดสักที ปาเด้งไปหน่อยเล่นชิงเล่นชิง ไปไหนจ้า ระเบิดถอย อุ้ย โอ้ยมันไม่โดนธนูได้ไงวะเอดับด้วยมันเอาเอดับบุกมาถึงนี่ ใครวางรุ่นหนามอะหมอ
Medic! I need help!
หมอทีมเราทำงานดีว่ะอย่างนี้ก็อุ่นใจหน่อย
I owe you one.
ถอยก่อน มีคนจะเข้ามีคนจะเข้าไม่ให้เข้าครับ เฮ้ยใครอะ อะไรรีลูกโอ้ยใครวะ เอาไอ้หมอนี่เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ระเบิดปะล่ะ ปาไปมั่วๆวางอีกโอ้โหควันว่ะต้องออกก่อนหมอไม่เห็น สแกนดิวะเรามีสแกนไม่ทำอะไรล่ะ โอ้เพียบเลย ธนูยังไม่ได้ระเบิด ระเบิดโอเค เฮ้ยระเบิดใคร โอ้โหแฟดไอสัตว์เอ้ยพอจะออกไปเจอแฟด ธนูสักลูกไป ฮึบ ไม่ไหวแล้วเว้ยมีด จุ๊บไม่ทันแล้วตายแล้ว นอนทำอะไรจ๊ะ เฮ้ยธนูใครธนูเพื่อนธนูเพื่อน ธนูสักดอกสักดอก มีรถถังมารถถังมาตรงนี้มีคนไอ้หมอ ควันวะ มีคนมาทางนู้น เอายิงศพทำไมเนี่ยโอเคดีลูก ไกลไป ถอยครับ ธนูใครวะ เอ้า ไอ้เหี้ยโล่มาไง <laughs> ไม่ทันมอง เฮ้ย เอ้ยอะไร เหี้ยแฟดอีกแล้ว ระเบิด มาไงเนี่ยดีลูก มีคนโดนระเบิดว่ะแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ ธนูดักหน่อยสิ โอเคมีอีก ธนู ใครอยู่ไกลๆอุ้ยลูกหมด ดีลูกครับ ใคร ถอยก่อน ดูให้พร้อมครับสแกนทีนึง
Let me detect first.
ตรงนู้นมีข้างนอกมี ธนูไป เฮ้ยไม่ตายโอ้ย โอ้โหยิงไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เรามีที่เกิดอยู่เฮ้ยหมอขอบคุณครับ เดือดว่ะเดือดเดือด หมอชุบเพื่อนปากชุบเพื่อนผมด้วยธนู โดน ปึ๊บ มาดิวะ เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนตัวนี้ โอ้ยธนูมา เยอะไปเยอะไปโอ้ถอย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  อยู่ไม่ได้ละ โอ้ยยังจะโดนอีกเหรอ ไปครับวิ่งแบบไม่สน โอเคไปทางนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้มีอ้อมปืน มาไอ้ซ่า ใครวะ รถนี่หว่า เดี๋ยวก่อน สแกน
Wait for my intel.
โอ้ปืนแม่งโคตรดีด เฮ้ย หลบไปถอยพอแล้วโอ้ย หลบนั่นอ๋อหมอนี่มันอยู่นี่แล้วนี่หว่า โอเค ตรงนี้มีคนดูยังมีนะเดี๋ยวช่วยดูอยู่ช่วยดู ดักยิงดักยิง ดักยิงครับ ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เหมือนศัตรูจะไป B2 ว่ะ โอ้ย อีกมีอีก โอ้ลูกหมด ดีลูก ช่วยกันช่วยกัน โอเคมันขวัญแล้วเฮ้ย B2 ชิบหายแล้ว ใครยิงวะ โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นสแกนสแกน
No secrets under my arrow.
ตรงนี้เพื่อนอยู่ เฮ้ยใครแวบๆ โอ้ยนึกว่าตายแล้ว มีอีกไหม นี่ลูก โอเคควันหายที โอ้ยรถ ไม่ให้เกิดครับนี่ โอเค ยิงใคร ไอ้เหี้ยงงเพื่อนว่ะ โอเคเรายังสกัดกันได้อยู่ทางนี้เหมือนจะมีคนมาป่ะ ว้ายรถ นี่ ระเบิดปะล่ะ มาดิมาดิ ปิ้วถึงเหรอวะ ไม่ถึง ศัตรูจะมาครับสแกนหน่อย
Where are they hiding?
มีนะมีทางนี้ เฮ้ยตัวนี้มันหมอบพอดีเมื่อกี้เลยไม่ตาย เฮ้ย มาไง จุดเกิดกูพังเลยเวนเอ้ยสีลูกก่อน ควันสีเขียวด้วยไปดักยิงต่อที่เดิม สีลูกครับ มีตัวไกลว่ะ โอ้ควัน หลบก่อน เติมกระสุนด้วย เดี๋ยวรอวางจุดเกิดโอ้โหควันว่ะไม่ได้แล้วสแกน
Let me detect first.
มีไกลๆ กระสุนเยอะกระสุนเยอะมีให้เติมเรื่อยๆสบายใจได้ นี่ เก็บดีวะอ๋อรอกูดาว เฮ้ย ดีลูกครับเอ้ากระสุนหาย ไม่เป็นไรยิงแม่งให้หมดไป เอาลูกหมด กระสุนหมดของจริงกลับไปเติมก่อน ต้องเติมต้องเติม ตรงนี้มี reload ครับ ไปที่เดิม ตรงนี้ไม่ยิงฟรีว่ะ ยิงฟรีจริงไอ้ตรงเนี้ย เฮ้ยรู้หมด เพียบอ่ะ
Artillery barrage ready. Detecting!
ไปดูก่อน โอ้โหลูกหมดไอเวน มีลูก
Guided missile ready.
หมดอีกแล้ว ไอ้เชี่ย ได้กระสุนได้โคตรเปลือง เก็บของครับเก็บของเก็บของ มีลูก กลับเข้าที่เดิมไอ้ตรงนี้ไม่ยิงฟรียิงฟรีเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมาไง <laughs> ชิบหายแล้วไป ออก จากตรงนี้ไปทางนี้ก็ได้ รีลูกครับ ไปบีหนึ่ง ชิตกใจ มีเสียง
Strategic beacon ready to deploy.
สัตว์เอ้ย ถอย เจ๊ เยอะว่ะ ระเบิด โอ้ย missile ใครวะ missile เพื่อนป่ะ มันก็บวกเลย สแกนไปที
Wait for my intel.
ตอนนี้ไม่มีใคร โอเค มาไอ้สัตว์เข้าที่เดิมเข้าที่เดิม ตรงนี้มีไฟ ไฟใครวะอย่าบอกนะไฟเพื่อนอ่ะเย้ชนะครับ แม่เราตั้งกันได้ดีมากทั้งจุด A และก็จุด B <coughs> เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันครับวันนี้ ไม่ใช่ทีมเรานะ ที่3ครับวันนี้ยิงไป71 คิว ตาย14 assist 50เลยนะ ไม่ช่วยใครเลยครับ0ลดระเบิดก็0ยึดธง11ส่วนอันสุดท้าย17คืออะไรไม่รู้ตามนั้น
Smoke barrage ready. I've got it!
อ้าวมีคนโดนธนูอ่ะต้องซ้ำดิ
Regroup and take it down.
มีลูก ถูกว่ะ
Artillery barrage ready.
โอ้โห
Bullseye!
โอ้โห